รถอิหยังคือเลี้ยวเข้ามานี่ล่ะ
ได้หนึ่งแต้มวันนี้ ใส่หยัง ใส่เสื้อให้มันบ่ ใส่เสื้อ
เอามัน เอามัน เร็วเร็ว
ดีใจ ดีใจได้แล้ว
พอ
สวัสดีครับ ผม มีนกแบ่งนะครับเด้อ นกอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ สามตัวนี่แหละครับ นกต่อป่า ต่อสายไฟก็ได้ครับ เสียงตามนี้เลยครับผม มีสามตัวครับ สองตัวนี้แบ่งครับ 2,500 ครับ อีกตัวนี้ 2,000 ครับ นกอ่างสองความสามความครับผม สนใจติดต่อได้ครับผม อยู่แถวนนทบุรีครับ นกกุกเดียวครับผม สนใจติดต่อได้ครับผม สวัสดีครับผม